สายรหัสเทวดาเหรอครับ ตอนนี้ก็เดินทางมา อี พี วี ยี่สิบป่ะ
อ่าใช่
อี พีนี้ยี่สิบก็ก็ดีใจที่น้องๆแต่ละคู่ทั้งสามคู่รวมถึงคู่สมทบคู่รองอื่นๆแบบ ใช้เวลาไปได้สวย เออก็รู้สึกว่า <sighs> รอดแล้วโล่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
พี่ถามไม่มาแล้ว
นี่ถามไม่มาแล้ว
อ่ะเป็นไงบ้างกับคู่นี้คู่สาม
คู่สามจูเนียร์มาร์คจีใช่ไหมครับจูเนียร์มาร์คเอาจริงๆคือเกินคาดนะ เกินคาดจากที่ไว้มาก คืออาจจะเพราะว่าจูเนียร์มันถูกปูมาดีตั้งแต่ใน part ที่สองแล้วเหมือนแบบทำให้คนแบบตกหลุมรักพี่ไฟฟ้าได้ง่าย ก็แบบว่า เฮ้ย ใน part สองเราเห็นเขาแบบตลกโปกฮาขำๆพอมาเป็น part ของตัวเองอ่ะเขาเป็นพระเอกแล้วว่ะเอออะไรอย่างงี้ก็ยังแซวพี่ไฟฟ้าเป็นพระเอกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า จริงๆตอนเราวาง character ให้จูเนียร์เราอยากให้เป็นผู้ชายอบอุ่นเป็น
คือตอนที่ที่วาง part ของเขาเองอ่ะก็อยากให้เขาดูโตขึ้นอีกนิดนึงเพราะสุดท้ายก็ไม่อยากให้ตลกจนขายขำขนาดนั้นคือมันก็ต้องมีบ้างแต่ว่าพยายาม balance ดีๆเพราะว่าสุดท้ายเขาต้องเป็นพระเอกละเออ
อ่าอ่าอ่ามีการแจ้งให้ทราบไหมว่าใน อี พี ในอันที่สามเราจะเป็นพระเอกต้องทำตัวให้มันเป็นพระเอกนิดนึง
จูเนียร์เขารู้งานคนเนี้ยเขาไม่ต้อง
ผมอยากจะให้ดูหลังไมค์ในที่เราพูด
อะไรหรอก <laughs>
เป็นไงบ้างกับจูเนียร์มันเกินคาดแค่ไหนสำหรับพี่นิว
เกินคาดมากๆดีกว่ากับจูเนียร์อย่างที่บอกเลยว่าจูเนียร์เป็นนักแสดงที่ไม่เคยร่วมงานไม่เคยมีชื่ออยู่ในโผตั้งแต่แรกแบบไม่เคยรู้แค่ว่าอ๋อโอเคน้องเล่นกับมาร์คมาในเรื่องเชอรี่เมจิกก็แบบอ่ะโอเคเด็กนาดาวนะอ๋อจูเนียร์นะอะไรเงี้ยพอเจอก็แบบอ๋อโอเคมันเป็นคนตลกตลกเนาะเป็นคนแบบว่าไม่ take serious แต่ว่าเป็นคนแบบน้องมีความสามารถแล้วพอต้องมาทำงานด้วยจริงๆคือมันดีนะเอาจริงๆมัน
เขาเป็นคนดีหรือว่า
เขาเป็นคนดีเออเขาเป็นคนดีเขาเป็นพระเอกพี่
อ่า อ่าแต่ตอนแรกเราไม่ได้ตอบอย่างนี้นี่ในไลฟ์สดอ่ะ
จูเนียร์เป็นเด็กเก่ง
อ่า
อ่า
เต็มปากนิดนึง
เด็กเก่ง
มีความสามารถ
มีความสามารถเป็นคนรู้เยอะ รู้มาก ไม่เขาเป็น feel แบบว่า
อันนี้คือชม
ชม คือเขาผ่านงานมาเยอะใช่ไหม เขาก็จะรู้ว่า อ๋อ พอเสร็จ cut นี้ อ่า เดี๋ยวดู เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวกิฟต์ต้องเอาอีก cut หนึ่งอะไรเงี้ยอ่า
อ่า
มันจะรู้เยอะ
อ่า
เอ อ
แล้วเป็นไงพอเจอคนรู้เยอะขนาดนี้เรา
สนุกสสนุกมากสนุกมากทำงานจูเนียร์สนุกมากจริง
อ่า
คือเป็น feel แบบว่าเราอยากได้อะไรเราได้ เราคุยกันรู้เรื่องคือไม่มีงอแงอะไรอย่างเงี้ย
ในความเป็นจูเนียร์กับพี่ไฟฟ้ามัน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  match กันมาตามที่เรามองไว้อะ
เหมือนกันเลยนิสัยเหมือนกันเด๊ะคือ
เละเลยเหรอ
ไฟฟ้าเป็นยังไงจูเนียร์เป็นแบบนั้น
แต่เขาบอกว่าไฟฟ้านี่คือดันบาร์แฟนสูงมากนะ
อ๋อ
ก็อาจจะในมุมมุมคู่ไงอ่าอาจจะแบบว่ามีบาร์มุมนั้นแต่ว่าถ้าเป็นนิสัยแบบการพูดคุยหรือการเล่นกับคนอื่นก็คือเป็นจูเนียร์แบบนั้นเลยอืม
อ่า อ่าแล้วกับมาร์จิเป็นไงบ้างเรา
กับมาร์คจีดีใจมากที่ได้ทำมาร์คจี
มันต่างกันยังไงมันทำไมทำไมมันตอนจูเนียร์เรา
ดูต่างนะ
ไม่ตอนจูเนียร์สีหน้าเราไม่ใช่อย่างนี้ อะตอนมาร์จิเราทำไมถึงอยากทำงานกับ
คืออย่างที่บอกว่า ห้าห้าคนที่ไม่ใช่จูเนียร์อีกห้าคนอ่ะคือเราเคยร่วมงานกันมาหมดแล้ว
อ่า
แล้วรู้สึกว่าเป็นน้องห้าคนที่อยากร่วมงานด้วยอีกอ่ะพอมาได้เจอมันก็เลยแบบ
เออ
อ่ะแต่จูเนียร์พิเศษไงเพราะเพิ่งเจอครั้งแรก
อ่า อ่า อ่าแล้วมาร์จิ
เออ มาร์คจีคือ เป็น feel ว่า แอบ fail กับตัวเองนิดนึงตอนตอนขั้วฟ้าที่แบบว่าเออดันน้องได้ไม่ถึงจุดแบบจุดขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับพอมาเรื่องนี้ก็รู้สึกว่า
อืม
เออน้องไปได้แล้ว
อ่า
อ่าก็เลยรู้สึกดีใจที่ยังเป็นแบบยังสามารถดันน้องได้อยู่
จริงๆพี่นิวกังวลไหมพอรู้ว่าต้องเป็น จูเนียร์กับมาร์คคู่กันแต่ว่าคู่เขาคนละคนหนึงก็ร้อยคนหนึงก็
ไม่เลยรู้สึก ดีใจเพราะว่าช่วงแรกๆอ่ะมาร์ค energy ไม่เยอะ
อ่า
มาร์คจะเป็นคนง่วงๆจะแบบ
อ่าใช่ใช่
ครับ อะไรอย่างเงี้ย
แต่พูดมาคือ shot feel นะ
ตอนนี้ดีขึ้น
อ่า
หลังจากอยู่กับจูเนียร์มา
อ่า
ดีขึ้นเยอะแล้วคือ
ละลายพฤติกรรมเหรอ
เออจูเนียร์สอนอะไรไว้ไม่รู้จนตอนนี้จูเนียร์ก็บอกว่าพี่ผมยกให้เลยไม่เอาแล้ว
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ไม่มีใครสู้มาร์คได้ตอนนี้พูดเยอะสุดในกองสายรหัส
จริงเหรอแต่ก่อนหน้านี้คือเพิร์ธยืนหนึ่งเด็กดื้อนะ
คือพูดเลยว่าคิวหลังๆอ่ะทุกคนต้องร้องขอว่ามาร์คหยุดพูดหน่อย
อ่ะไม่งั้นพี่นิวเราไม่ได้อยู่ในกองอยากรู้ว่ามาพูดอะไรเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นมาพูด
ไปเรื่อยพูดได้ทุกอย่างตอนเนี้ย
เป็นคนไทยเหรอ
เป็นคนไทย ขี้บ่นเป็นคุณลุงอีกหนึ่ง
อ่ะ
คือพูด
อ่ะ
พูดจนจูเนียร์บอกว่าพี่ ใครก็ได้เอาไปทีผม
อ่ะ
ไม่เอาแล้วเหนื่อยสู้ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก่อนหน้านี้ที่พี่นิวสัมภาษณ์พี่นิวใจกังวลกับจูเนียร์มากเพราะว่าจูเนียร์จะชอบแบบว่าต่อปากต่อคำต่อราคาตลอด
ใช่ แต่ตอนนี้มาร์คสามารถต่อปากต่อคำกับจูเนียร์จนจูเนียร์ยอมแพ้
อ่า
เขายอม
ไม่มาถึงจุดนี้ได้ยังไง
เคยถามเหมือนกันมาร์คช่วงนี้เป็นไรอะไม่พูดเยอะจังผมมีความสุขครับพี่ นี่คือสิ่งที่มาร์คพูด
หรือคิดว่านักแสดงในกองมันหล่อหลอมจนน้อง
อาจจะเป็นแบบนั้น
ดูอย่างเพิร์ธยังเปลี่ยนไปเลย
อ่าก็ตั้งแต่เพิร์ธบุ๊กซันต้าอยู่ด้วยกันแล้วมาร์คอยู่ใน
อ่าอ่า
สังคมตรงนั้นก็คงโดนกอกโอ้โห
เปล่า
เฮ้ยนิวนิวนั่งของนิวเฉยๆ อยู่คนละที่กับพวกนักแสดง
ไม่เลยถามว่าอย่างเวลาจูเนียร์กับมาร์คเข้าด้วยกันเนี่ยเรามีวีดมาแบบว่า เนี่ยจูฟังก่อน
ไม่มีเด็กๆพอถึงเวลาทำงานน้องตั้งใจทำงาน
เออไม่งั้นสามคนบุ๊ค
บุ๊ก
เพิร์ธ
เพิร์ธต้าจูมีหลายคนเลยแก๊งนั้นน่ะ
อ่ะ จูเนียร์กับมาร์คสี่คนคิดว่าใครดื้อสุด อย่าถอนหายใจดีกล้องมันจับอยู่
มันไม่สามารถเลือกได้แล้วนะจุดเนี้ย
เออเออเออ
คือ มัน ตีตื้นเลยอ่ะมันสูสีมาก
อ่า
ใช่พร้อมกันไม่ได้ไง
สูสีมากตอนนี้ยังแยกไม่ได้เอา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 ซานต้าก่อนซานต้าหลังสุดแน่นอนต้าไม่ถึงขั้นขนาดนั้น
อ่ะแล้วเป็นไงลูกเราสามารถเข้ากับคนอื่นได้
เข้าได้ก็ไหลตามไปเรื่อยๆเขาเป็นไงเขาเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตาม
อ่า
ซานต้าเป็นแบบนั้น
อ่าแล้วเขาทำให้เพิร์ธเปลี่ยนไปนะ
จริงคือยังแซวเพิร์ธเลยเพิร์ธเอาจริงป่ะตั้งแต่ทำบังเอิญรักมารู้จักมาเจ็ดแปดปีเก้าปี อยู่กับต้าแค่เดือนเดียวมึง ทำทุกอย่างที่ไม่เคยทำมาเจ็ดปีให้จบได้ในหนึ่งเดือนได้เออ
อ่ะ อ่ะ อ่าอ่า ดีใจกับเพิร์ธแค่ไหนเพิร์ธสามารถ
ดีใจดีใจ
จากหนุ่มร็อกกลายมาเป็นหนุ่มป๊อป
คือ คือ ดีใจมากที่น้องเป็น extrovert ขึ้น น้อง กล้าเต้น TikTok น้องทำอะไรในสิ่งที่ไม่เคยทำก็ก็ดีใจครับเพราะว่าสุดท้ายมันเป็นผลดีกับน้องหมดเลยเพราะว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆก็อยากเห็นน้องทำมาตลอดเออ
แต่คนบอกว่าพอพอเขาเขาเปลี่ยนไปทางนี้
อืม
แต่ว่าเขาก็พาแซนต้าเปลี่ยนไปเหมือนกัน
สุดท้ายมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเพิร์ธอยู่อย่างนี้ต้าอยู่นี่ตอนนี้มันถูกจูนมาอย่างนี้แล้วก็ทำอ่าอะไรอย่างนี้
ก็คือเหมือนก็คือเหมือนม้าคือสังคมหล่อหลอมให้เป็นกันอย่างนี้
ใช่ทุกคนเป็นแบบนี้หมด
เออพี่นิวเหนื่อยไหมเลี้ยงหกคนน่ะเพราะว่าเพราะว่าพอถ่ายพอมันพอมันจบเสร็จแล้วพอซีรีส์มันถ่ายจบแล้วเหมือนทุกคนนิสัยเปลี่ยนไปหมดเลย
เหนื่อยกว่าวีอาร์สิบเอ็ดคน เหนื่อยกว่า วี อาร์ สิบเอ็ดคนคือหกคนน่ะมีคนที่ไม่ดื้อสุดคือฟอร์ส
อ๋อนิ่งสุดคุณพี่
คือ นิ่งสุดคือเป็นยังไงก่อนหน้านี้เป็นยังไงตอนนี้ก็เป็นแบบนั้นส่วนอีกห้าคนคือหล่อหลอมแล้วไปด้วยกัน
อ่ะมันก็ไล่จากบุ๊กกี้เลย คนถามว่าใน part ของฟอสกับบุ๊กอะบุ๊กนี่คือจ้างมาโดนจูบกับจ้างมาเมาอย่างเดียวเหรอ
สองสาม อี พี นี้ไม่ได้เมาแล้วอ่าเขาเปลี่ยนละเป็นเป็นที่ปรึกษาละ
เอาไม่ได้ไปร้านแล้ว เห็นบอกว่าเขาดีใจเรื่องท่าเมาเองเลยจะล้มก็ล้ม
ใช่จริงๆไอ้ซีนที่แบบว่าที่ฟอสจับแล้วอ่ะลองปล่อยแล้วบุ๊กลบอันนั้นฟอสเป็นคนเสนอ
อ่ะ อ่า
เป็น improvise เดียวที่เสนอแล้วได้ทำทุกอย่างที่ฟอสเสนอมาแบบฟอสมันไม่ได้อย่าอย่าพยายามอุ้ยนี่จำไม่ได้แล้วมันแบบพี่ขอเล่นอันนี้ได้ไหมทำนี้ไม่ได้ฟอสอย่า
เอาทำไมอ่ะ อาทิเช่น อ่า
มีอันนั้นเดียวที่แบบอ่ะลองดูอะไรเงี้ยเออ
อ่าแล้วอย่างบุ๊กกี้อ่ะ
บุ๊กกี้เขามีของเขาเยอะยิ่งเขาอยู่กับปูนกับเจเจมาใน part หนึ่งของเขาเขาเดี๋ยวนี้เขาแพรวๆเขาเป็นรุ่นพี่อืม
อ๋อเขาเป็นรุ่นพี่เหรอ เอออ่ะแล้วซานต้าลูกเราล่ะ
ซานต้า
จากที่ตอนแรกกดดัน
feel แบบ ไหลตามคือรุ่นพี่กันทำกันยังไงไอ้ต้าก็จะ แวะตามตลอดละอะไรอย่างงี้
แต่ทั้งห้าคนเขา spoil ซานต้าหมดเลยนะ ซานต้าทำอะไรดีก็ดีใช่ถูกต้อง
น้องเป็นเด็กน่ารัก
หลังจากนี้อะ
น่ารักอยู่น้องยังน่ารักอยู่
อืม
น้องเป็น feel แบบว่าใครให้ทำอะไรก็ทำน้องเป็นคนไม่ดื้อ
อ่าแล้วอย่างพี่เพิร์ธดูแลซานต้าเป็นไงบ้างหรือว่าซานต้าดูแลพี่เพิร์ธ
เออ ดูแลกันละกันมากกว่าหนูว่าเพราะว่า เหมือนต้าก็เข้ามาเป็นส่วนที่เพิร์ธขาดก็แบบ up มาอัปเกรดเพิร์ธให้เป็นเวอร์ชันใหม่อ่าส่วนเพิร์ธก็ให้
เออ เออ
skill หลายๆอย่างกับต้าเหมือนกัน
อ่า
เออ ส่งเสริมกันดี
อ่าแล้วมาคู่สามแล้วจูเนียร์ล่ะ
จูเนียร์กับมาร์คก็ส่งเสริมดีไปหน่อยจนทุกวันนี้มาร์คกู่ไม่กลับแล้ว
ทำไมอ่ะดีใจไหมกับการที่มาร์คเป็น introvert ตอนนี้คือเอ็ก
ดีใจดีใจดีใจเพราะรู้สึกว่าเวลามาร์คพูดมาร์คเล่นมาร์คหัวเราะมาร์คยิ้มมันมีน้องเขามีเสน่ห์ซึ่งแบบปกติถ้าน้องอยู่นิ่งๆก็จะดูแบบ เข้าหาไงดีวะอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
คิดอะไรคิดอะไรอยู่
ครั้งแรกที่เจอมาร์กกับครั้งตอนเนี้ยที่เจอมาร์ก
คนละคน
คนละคนไปเลยเหรอ
แสดงว่าทุกคนเปลี่ยนไปหมดเลย
คนละคนเลยเหรอ
ทุกคนเปลี่ยนหมดเพราะว่ามาร์คเราเจอตั้งแต่ที่น้องเข้าแกรมมี่มาใช่ป่ะกับพัวฟ้าพอมาเจอเรื่องเนี้ยคือเรื่องนั้นแบบน้องจะแบบอ๋อครับพี่ได้ครับ อ๋อครับพอมาเรื่องนี้คือสู้ ซีมีสู้กลับ
เออ
เฮ้ยไม่เอาหรอกคุยแค่นี้ทำแค่นี้ไม่เอาไม่เอา เป็นแบบนี้แล้วทุกวันนี้เออ
พอน้องหกคนเปลี่ยนผู้กำกับเปลี่ยนไปด้วยไหม
ไม่เปลี่ยนครับเหมือนเดิมครับน่ารักเหมือนเดิม
แต่แต่พวกนั้นเมาส์คุณสนั่นเลยนะ
ใช่เป็นยังไงบ้างแต่ละคนมันตูเมาส์เลยนะ
คือมันหา
คือหันหลังไม่ได้อ่ะ
มันหาเรื่องแกล้งไปงั้นแหละพวกนั้นอ่ะ คือแกล้งอะไรได้แกล้งเอาง่ายๆ space ล่าสุดจูเนียร์คือสู้ทุกคนนะ จูเนียร์บอกว่าผมไม่เคยเห็นพวกบุ๊กเซนต้าเพิร์ธเป็นศัตรูอยู่แล้วเพราะเห็นเป็นกระสอบทรายอ่า
อ่า แต่ไม่เอ่ยชื่ออีกคนนะ อีกคนหนึ่งใน
ไม่ได้นะ
ใช่อีกคนนึงไม่กล้าไม่
สเปซ
ถ้าพูดปุ๊บอะไปเลยนะ
กล้าไง ใช่ไง
อึมครึมเลยนะ
ก็เลยแบบอ่าอ่าจูเอาเอาดิเออ
อ่า
พี่รู้สึกว่ามันเดินทางมาใกล้จะจบแล้วซีรีส์ยี่สิบสี่ตอนน่ะ
อืม
มันประสบความสำเร็จแค่ไหนหรือว่ามันหายกดดันมาเพราะเราได้รับโจทย์แต่ละโจทย์คือแบบว่า
หายกดดันมากพี่เอางี้นิวพูดทุกที่เลยบอกว่ายี่สิบสี่ตอนอะถ้าเกิดว่ามันไม่มา
อ่ะมันไปทั้งมันไปตั้งแต่
มันเหนื่อยนะเว้ย สมมุติแบบสิบตอนแล้วมันยังไม่มา โหอีกที่เหลือสิบสี่ตอนคืออ่อมแล้วนะ
อ่ะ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 
คือ คือเหงาจริงคือต้องทำยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยกดดันมากเลยนะกดดันมากแบบเครียดจริงก็แบบขอเธอขอเธอแบบมีคนดูน้องหน่อยมีกระแสน้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เรื่องนี้ไม่ได้มู เรื่องนี้ไม่ได้มูมาเรื่องนี้ไม่ได้มู
เขาให้ปล่อยนักแสดงไปมูกันเอง
มูไม่ทัน เอาเวลาไหนไปมู
เออ
เวลานอนยังไม่มีเลย
เออ
เรา
ไม่ได้อย่างเงี้ย
เฮ้ย นั่นแหละนั่นแหละ
เอาฝากที่เหลือฝากที่เหลือก่อนเอาเรื่องนี้ก่อนฝาก
ก็สารหัสเหลืออีกสี่ ห้า อี พี ครับยี่สิบเอ็ด สอง สามสี่รับรองว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์อีกแน่นอนคือมันไม่ได้จบง่ายๆเพียงเท่านี้
อืม
มันต้องมีอะไรที่แบบเฮ้ยอย่างเงี้ยเออนิดนิดหน่อยหน่อย
อ่า
เออก็ฝากติดตามน้องๆด้วยครับที่สำคัญคือฝาก support งานน้องๆทุกงานด้วยด้วยไว้ด้วยครับผมเพราะว่าตอนนี้น้องๆเริ่ม เริ่มไม่มีคิวให้ทำอะไรแล้วตอนนี้รับงานฉ่ำรู้สึกดีใจครับดีใจแล้วก็เห็นงานล่าสุดที่น้องๆไปกันแล้วแบบคนเยอะก็ก็ดีใจแทนน้องๆครับ
กดดันไหมเราเป็นความคาดหวังของพี่ถ่ายเขานะ
กดดันมากครับกดดันทุกเรื่องที่โดนทำกดดันหมด
อ่ะมาของเรา
ครับ
ไพลอตแตะร้านแล้ว
pilot พี่อาทิตย์กับน้องดาวตกแตะล้านวิวแล้วคือ ก็ ว้าวเหมือนกันคือไม่คิดว่าปล่อยมาวันแรกจะแตะห้าแสนป่ะห้าแสนหกแสนวิวคือ
อ่าใช่
หูแบบเยอะมากเยอะเยอะจริงเยอะจริงแบบก็ก็ก็ดีใจมากๆที่แบบทุกคนให้การตอบรับน้องๆ part สองเป็นอย่างดีครับ
ทำไมพี่นิวถึงลุ้นขนาดนั้นนะ
คือต้องบอกว่า เอ่อในเซตนิยายอะเรื่องที่แบบทุกคนเฝ้ารอจริงคือจอห์นน็อตเนาะในบรรดาสี่เรื่องครับแล้วพอพอจบจอห์นน็อตไปเราก็กลัวว่าแบบเอ๊ะเขาจะดู
สานต่อยังไงต่อ
สานเออจะดูต่อกันไหมอะไรเงี้ยแต่เหมือนพอปล่อยอาทิตย์ดาวตกไปต้นฟ้าไต้ฝุ่นไทเกอร์เดินหนาวมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบคนยังให้การตอบรับดีก็ก็โล่งโล่งใจโล่งใจ
อ่ะ
โล่งไประดับหนึ่งแล้วกันเพราะว่า มันเพิ่งเริ่มเนาะมันยังเพิ่ง
เปิดเปิด
เพิ่งเดินหนึ่งก้าวจากร้อยเก้าอะไรเงี้ยยังต้องรอของจริงอีกว่าจะเป็นยังไง
อ่ะ แล้วอย่างน้องๆเขาคลายเขาคลายความกดดันมาเพราะว่าเขาก็กดดันแต่ว่าจะมี part สองไหมพอมันมี part สองเสร็จ pilot จะยังไง
เอาจริงๆไหมเด็กๆรู้ว่ามี part สองตั้งแต่ก่อนจบซีรีส์อีก
อ้าวแล้วทำไมมันนั้นทำการแสดงบอกว่า
อย่าอย่าอย่าทำกัน
มันก็เป็นไทม์ไลน์ที่รอประกาศทีเดียวไงมันก็ถูกวางไว้แล้วเออเดี๋ยววันนี้เราจะประกาศอันนี้นะวันนี้เราจะพูดแบบนี้นะอะไรเงี้ย
ซึ่งจริงว่าซึ่งจริงแล้ว part สองมันมีอยู่แล้ว
part สองมันถูกพูดคุยไว้อยู่แล้วเนี่ยถามดิรู้ตั้งแต่ก่อนซีรีส์จบอีกพวกเนี้ย
ได้พูดถึง อ้าวแล้วทำไมวันนั้นบอกว่าไม่รู้ อ้าวเรารู้ part สองเมื่อไหร่ เรารู้ part สองเมื่อไหร่
<laughs> อ่ะ อ่ะเข้ามา
เมื่อไหร่อะไรเข้ามา
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอามา
พูดพูดเขาไปว่าจริงๆมันรู้ตั้งแต่ก่อนจบซีรีส์อีก
อ่ะเข้ามาเข้ามา
เออรู้ตั้งรู้ตั้งแต่รู้ตั้งแต่ก่อนจบ
รู้รู้ตอนไหน
part หนึ่งเลย
เอาเหรอ
ครับ
ย้อนไปดูวันนั้นที่พี่สัมภาษณ์จำได้ไหม
เขาบีบมาเอ้ยขอโทษครับเขาบีบมา
เออ
เขาบีบมา
รู้ว่าเป็นนักแสดงแต่เราทำการแสดงเหรอ เออตอนนั้นที่เรารู้ว่ามัน part สองเราได้มีนะก่อนที่ซีรีส์จะจบมันรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีใจแล้วก็ ต้องรับบทหนักแน่ๆในการแบบร้องไห้อะไรอย่างนี้
เออวันนั้นไม่เห็นตอบอย่างนี้เลยอ่ะ
<laughs> ก็บีบมาไง
เออ รู้ตอนไหนเรารู้ตอนไหนว่ามันจะมี part สอง
โอ้ยพร้อมกันเลย
ก็รู้พร้อมทุกคนนั่นแหละ
ประมาณช่วง อี พี ไหน
ท้ายๆช่วงช่วงก่อนจะ
อืม
Final อี พี ไม่นาน แต่ว่าพอรู้แล้วพี่นิวบอกว่าให้เงียบๆไว้ เพราะว่าพวกผมชอบ spoil ผมกับพี่เงินชอบ spoil ก็เลยแบบอยากให้เงียบๆไว้ให้แบบให้รู้พร้อมกันแบบกับทุกคนในโรง
จริงๆพี่นิวกังวลใครสุด ที่จะถ้าจะหลุด
เงิน
ทำไมอ่ะเขาพูดไปเรื่อยเหรอ
ไปเรื่อยคนไทยไปเรื่อย
เออ
แล้วพูดเสร็จแล้วค่อยมาเอ้าเขาห้ามพูดเหรออ่ะ
อ่า
ตามที่บีบเหมือนกันหมดนะ
เออ
คือสี่คนนั่งคุย ห้ามพูดนะนี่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 ถึงเวลาน่าสัมภาษณ์ปุ๊บพูดหมดเลย
พูด
เป็นคนไม่มีอะไรไม่ปิดไม่มี
พูดเลย
เป็นคนไม่มีไม่มีความลับ
ความลับ อืมพอมันจะมีแล้วมันต้องบีบน้องไงเพราะว่าแค่ teaser มัน pilot มันก็ประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้ว
ไม่ถึงไงนะ
หมายถึง pilot มันประสบความสำเร็จแล้วต้องบีบน้องยังไงหรือว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไง
โอ้ยตอนนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะกำลังจะวางตารางเวิร์กช็อปครับแล้วก็จะมีคอนเทนต์ออกมาให้ระหว่าง
ในเนี่ย
ระหว่างที่แฟนๆรอตัวซีรีส์ก็จะมีคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆครับ
ซึ่งมันกดดันไหมอ่ะ เพราะว่ากระแสตอบรับจากจากภาคจากซีซั่นที่แล้วมันดีมาก พอแบบเปิดตัวอันนี้มันก็มีกระแสอีกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันรอนานไง
กดดันไหมกดดันไหม
ก็นิดนึงครับเออเพราะว่าบทบทตัวเองก็ค่อนข้างยากอยู่อะไรอย่าง
อืม
ดราม่า
นี้ใช่ครับดราม่า
บวกดดันไหม
กดดันไหม
มีนิดนึงครับอย่างที่ทุกคนทราบกันคือ part แรกเราทำไว้ดีมาก แต่ว่าแค่รู้สึกว่าเราทำผลงานของเราให้มันดีที่สุดก็พอ แบบว่าเรื่องกระแสหรืออะไรผมว่าให้มันเป็นกำไรมากกว่าคืออย่างน้อยแบบถ้าเราดูไปแล้วรู้สึกว่าเออเราดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้เล่นชิ้นนี้ก็คือแบบถือว่าโอเคแล้ว success แล้วครับ
อย่างพี่นิวแจ้งว่าจะถ่ายเมื่อไหร่
ยังไม่ได้แจ้งเลยครับแม่ อันนี้ยังแจ้งจริงยังไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ไม่แจ้งจริงไม่แจ้งจริง
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
ใช่ยังไม่รู้เหมือนกันจริง
อันนี้รอเรื่องบทรอเรื่องบท
รอรอบทอยู่ครับ
รอเรื่องบท
บอกว่าปิดเก็บไว้อีกนะ
ไม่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 
โอ้โหโอ้โห
ไม่มีไม่มีนี่ไม่มี
แสดงว่านักแสดงโกหกเราเหรอ
ไม่
ถามไปยี่สิบสองนาทีโกหกไปเท่าไหร่ โกหกไปครึ่งหลังเลยอ่ะพี่นิวหลายคนกังวลว่าสองคู่แรกเขาจะมาใน part นี้ไหม
มามาครับในนิยายมียังไงใน part นี้มาแบบนั้นเลยครับแล้วก็เหมือนอ่ะเรื่องนี้ก็ให้นักเขียนเป็นคนลงบทเองด้วยก็สุดแล้วแต่ <laughs> สุดแล้วแต่ว่าว่าสุดท้ายว่า นิวไม่รู้ว่าเขาจะดึงอะไรเข้าอะไรออกบ้างเพราะว่าพอมันมันเหลือแปดตอนเรื่องละแปดตอนเนาะ
อ่ะ
คือเรื่องละแปดตอนมันก็มีข้อจำกัดพอนิยายมันยาวก็ต้องมีดึงบางส่วนออกแต่ว่าก็คุยกันแล้วว่าเอ้ยเอาน้องมาให้ได้ครบหมดเลยนะแบบไม่ติดเลยอะไรเงี้ย
เป็นห่วงไหมคะเพราะก่อนหน้านี้มันก็เคยมีการพูดถึงเรื่องของการบทต่างๆเฉลี่ยของแต่ละ
จริงๆครั้งนี้ มันถูกแยกเรื่องอย่างชัดเจนไปเลยจะไม่ได้แบบด้วยไทม์ไลน์ของเรื่องที่มันต่างกันมากๆเลยครับครับมันผ่านปีไปเลยอะปีสองปีสามปีสี่มันไล่ไปเลย
แต่พี่นิวจะเอามารวมเหมือนคราวที่แล้วป่ะ
จะไม่รวมครับจะแยก
ก็คือเป็นคนละแปดครึ่งแปด
ก็คือแปดแปดแปดก็คือ
แปดแรกกับแปดหลัง
เรื่องใครเรื่องมันไปเลยใช่ครับ
อ๋อ อ่ะสุดท้ายแล้วสองคนฝากมาแล้วไม่โกหกนะวันนี้พูดจริงหมดนะ
ไม่โกหกครับ
ต้นหลิวอะห้ามไม่นี่แล้วนะ
อะไรนะครับ
ไม่โกหกนะ
อ่าห้ามโกหกอะนะ
พูดจริงนะ
ไม่ไม่ครับ
อ่ะเป็นนักแสดงพูดจริง
ครับก็ <laughs> พูดจริงพูดจริงฝาก โฟร์ เอเวอร์ ยู Project พลังนำทาง part สองด้วยนะครับต้นฟ้าใต้ฝุ่นอาทิตย์ดาวตกแล้วก็ไทเกอร์เดือนหนาวนะครับ
เอาไว้ลากขึ้นมาแล้วอืมเอามา
ครับ
ครับก็จะได้ชมกันเร็วๆนี้แน่นอนภายในปีนี้นะครับผม
บ้าน ดูดูดิ
ก็อ่านเรื่องนั้น
อ๋อ
อ่านจริงเอง
พี่นิวให้กำลังใจว่าได้ดูปีนี้
ได้ดูปีนี้ครับได้ดูปีนี้
เออโอเคครับโอเค
พี่นิวต้องระวังนะคะเพราะว่าที่เดือนที่เดือนอะไรวะ
เอาลูกไป
เดือนสาม
จบแล้ว
แล้วจบแล้ว
พี่นิวอยู่กลางพี่นิวอยู่กลาง